มันได้อยู่แต่มัน มันอ่อนไปเฮ้ยมีโกโปรด้วย
มาถ่ายแม่ดิพี่มาร์คหันมา
ของใครแล้วน่ะ
ซื้อมา
เท่าไหร่
ไม่รู้
แม่
เจ็บตีนเมื่อกี้ปาดเลย
เห็นตัวเองด้วย
นี่สวยว่ะเท่าไหร่วะเนี่ย
หมื่นเท่าไหร่ไม่รู้
ถ่าย YouTube
ลูกปืนค่ะ
อืม
สนิมขึ้นน็อตด้วย
มันได้อยู่ แล้วมันอ่อนเฉยๆอะ
แต่ต้องไปเอาอันนั้นอะสั่งอันนั้นที่มันบิดบิดอะ
เดี๋ยวไป ต้องไปหาดูที่ดักก่อน
ดักเขานี่เขาขยับรั้วมา สนามหมดเลย ถ้าจะเล่นต้องเล่นตรงนั้นอะ
แล้วหนูจะไปยังไง
ฮะ
ใต้เบาะ
เออ
ไปเร็วแม่ได้เวลานัดแล้ว อุ้ย
ไปละ
ไป
เอาไปลองเช็คที่ดัก
แล้วแวะมานะลูก
โอเค ลองไปเช็ค